สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแต่วันนี้ เป็นการแนะนำ รถยนต์นะครับผมรถมือสอง ที่โคตรถูกๆเลยแล้วก็ ราคาไม่เกิน 35,000 นะผมตั้งไว้ไม่เกิน 35,000 ก็ เท่าที่หาได้ใน Marketplace นะครับผมมาเริ่มกันเลยครับผมคันแรกก็เป็น Honda Accord ปี 97 นะครับผม อันนี้ไม่น่าเชื่อว่า เนี่ย <coughs> โทษครับ รถเนี่ยคันนี้สภาพดูก็รู้ว่าจอดในเต็นท์นะทุกท่านแต่แบบรถเต็นท์เดี๋ยวนี้ขายราคา ไม่ถึง 40,000 ก็มีนะไม่น่าเชื่อยุคนี้ครับผมโควิด 33,000 ประมาณนี้ น่าจะเป็นตัว Accord ไฟท้ายก้อนเดี่ยวเท่าที่ดูนะครับผมเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม ภายในดูดีครับ เบาะไม่ขาดด้วยครับเนี่ย เบาะเนียนมาก Accord นะครับผม ก็ใหม่กว่า Accord ตาเพชรเยอะอยู่เหมือนกันอ้าวเป็น2ก้อนนะครับผม ขออภัยในข้อมูลนะครับ ก็เป็นค่อนข้างที่จะใหม่ นะครับผมเป็นตัว2ก้อนแล้วเนี่ย ใหม่กว่าตัวก้อนเดียวแล้วก็จะดูดีกว่าด้วย สภาพภายนอกก็ดูโดยรวมดูดีนะครับผมสีอาจจะมีซีดบ้าง ฝาท้ายตรงนี้เนียนมากนะครับผม ดูเหมือนว่ารถไม่ติดแก๊สนะครับผมเพราะไม่เห็นถังแก๊ส 33,000 ไม่ถือว่าถูกอ๋อสีค่อนข้างที่จะซีดแล้วก็มีหลุดลอกบ้างสีอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่แต่ว่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีติดแก๊สหรือเปล่า ไม่เห็นหม้อต้มนะครับผมน่าจะไม่ติด คิดว่าน่าจะไม่ติดนะครับผมต้องไปดูรถจริงกันอีกทีนะครับผม Honda Accord ไฟ ท้าย2ก้อนนะครับผมคันนี้ 33,000 ดูคันต่อไปนะครับ อันนี้รถมีอดีตนะครับผมอดีตแท็กซี่ครับ จะชอบเรียกว่ารถมีอดีต แต่ว่าเนี่ยดูนะครับผมทำสีใหม่เปลี่ยนจากสีแท็กซี่เป็นสีดำแล้วก็ เปลี่ยนโคมไฟใหม่นี่อย่างกับรถใหม่นะเงามาก 34,900 ถูกมาก และส่วนมากแท็กซี่เนี่ยต่อราคาได้พอสมควรนะครับผม ใครไม่สนใจว่ามันเคยเป็นแท็กซี่เนี่ยน่าสนใจมากรถคันนี้ใช้งานดีนะผม Toyota Corolla Altis ราคา 34,900 บาท นะครับ สภาพภายนอกก็พอใช้ได้นะครับ ตามสไตล์รถแท็กซี่นะผมเบาะก็จะเป็นอย่างนี้คันนี้ได้กระจกไฟฟ้าด้วย4บาน ปกติแท็กซี่จะเป็นมือหมุนนะผมแต่คันนี้ได้กระจกไฟฟ้า4บานแล้วก็ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยผมรถอายุประมาณนี้เกียร์ธรรมดาเนี่ยน่าใช้นะครับผม เหมาะง่ายต่อการซ่อมบำรุง แล้วก็ภาษีไม่ขาดด้วยครับผมพร้อมใช้จริงๆนี่คันนี้ถือว่าใส่ใจรายละเอียดมากครับผมเนี่ยไปหุ้ม ส่วนที่ควรต้องหุ้มใหม่หมดเลยเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยครับผม แต่เสียดายไม่ถ่ายห้องเครื่องคันนี้ แต่ก็ต้องไปลองรถจริงกันนะครับผมว่า จะเป็นอย่างไร 34,900 ถือว่าถูกมากนะครับผม ดูคันต่อไปกันนะครับ อันนี้เป็นโซลูน่า สายรถแข่งนะครับผม ก็ ช่วงล่างดีมีเล่มพร้อมโอนสีเดิมแต่เน้นสติกเกอร์นะผมนี่ เปลี่ยนแม็กมาแล้วด้วยแล้วก็เป็นตัวคนไทยจะเรียกว่าโฉมมุมส้มนะครับผม ข้างหลัง ทำให้เหมือนออฟโรดนิดๆนะครับผม นี่ครับ สติกเกอร์เต็มคันครับรอบคันใครชอบรถสติกเกอร์ต้องคันนี้ครับ อาจจะมีรอยปุบบ้างนะครับผม นิดหน่อยๆนะครับ เน้นสติกเกอร์จริงๆครับคันนี้ เหมือนออกแนวเอาไว้บรรทุกของคันนี้ ทำหลังสูงๆนะครับผม เป็นเครื่อง 4A ครับตามสไตล์โตโยต้า มี power นะครับผมไม่ต้องกังวลรุ่นนี้มันต้องดูนะบางคันไม่มี power ให้แปลกมากในยุคนั้น อันนี้เป็น กระจกไฟฟ้าแบบติดตั้งเองนะครับผมไม่ได้มากับรถ เป็นเกียร์ออ เกียร์อะไรเนี่ยเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับผม อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรไปแปะไว้เนี่ยครับ เนี่ยกระจกไฟฟ้าแค่2บานหน้าข้างหลังก็เป็นมือหมุนเอานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีเบาะขาด1จุดเท่าที่เห็นมีเล่มพร้อมโอน 35,000 ครับคันนี้ไม่เกินงบที่ตั้งไว้ดูคันต่อไปนะครับผมอันนี้มันโตโยต้าโคโรล่าคนไทยเรียกโดเรมอนนะครับผม ก็ ผมเคยเห็นรุ่นนี้คนขายอยู่ที่ 50,000 สภาพเนียนๆแต่ต้องสวยจริงนะมันคลาสสิก สมัยก่อนใครใช้นี่โคตรมีเงินนะครับผมรุ่นนี้ โตโยต้าโคโรล่านะครับผม มันจะโดดเด่นเรื่องเป็น twin cam มากมันก็เลยต้องติดข้างรถมาเนี่ย แล้วก็เป็น เครื่อง 4A เหมือนเดิมแต่ว่า ถ่ายแบบนี้ไม่เห็นปกติเครื่องนี้ถ้าเกิดมีกระปุกน้ำมัน power มันจะอยู่ด้านหลังถ้ามีนะครับผมถ้าเป็นคันที่มี ก็เหมือนเดิมครับเป็นเกียร์ธรรมดาภายในก็ยังไม่ขาดเท่าที่เห็นนะครับผม แต่เป็น อ้าวรูปหมดซะแล้ว สภาพโดยรวมสีสวยก็สีทำมา สีทำมาใหม่ก็สวย 35,000 แต่ก็โฉมมันก็จะเก่ากว่าคันเมื่อกี้นิดนึงครับผม คันต่อมาคันนี้เป็น นิสสันออโต้ติดแก๊สคันนี้ก็เอาจริงไม่ติดแก๊สก็ถือว่าประหยัดมากนะผม นิสสันซันนี่ B14 35,000 เท่ากัน คือรถรุ่นนี้ครับถ้าไม่ติดแก๊สก็ประหยัดอยู่แล้วติดแก๊สก็ยิ่งประหยัดนะครับผม สีภายนอกก็ยังดูดีอยู่ผมเป็นตัวไฟท้ายแยกนะผมไม่ใช่ไฟท้ายติดกันเปลี่ยนแม็กมาแล้ว รถสีทองมันเกียร์ออโต้พวงมาลัยใหญ่ ขับง่ายนะครับคันนี้ ภายในเนียนมากเนี่ยเบาะไม่มีขาดเนียนทุกจุด เบาะไม่ขาดครับเนียนมากคันนี้ คันนี้ใช้ได้ผมติดแก๊สเนียนงานนี้คันนี้ถือว่าถูกมาก 35,000 บอกตามตรงว่าโคตรถูกอ่ะดูคันต่อไปกันครับ มิตซูบิชิเอกสารพร้อมโอนขายตามสภาพ อันนี้สีก็ค่อนข้างที่จะ มีร่องรอยเยอะเหมือนกันนะผมแต่ก็จะใครไม่อินกับเรื่องสีก็ มองข้ามไปนะครับ เจ้าของนี่เปลี่ยนแม็กมา เอาค้างเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ด้านข้างครับ นี่พวงมาลัยเปลี่ยนมาแล้วเกียร์ออโต้นะครับผม ช่องแอร์นี่หลุดไปหนึ่งอัน เปลี่ยนท่อมาด้วยครับเน้นเสียงดังนะครับผม ยางดอกยังดูดีอยู่นะครับเนี่ย เบาะไม่ขาดนะครับ เครื่อง สายไฟก็ค่อนข้าง ดูแป๊บนึงว่าติดแก๊สหรือเปล่าไม่เห็นหม้อต้มนะครับผมไม่แน่ใจคิดว่าไม่ติดเพราะไม่เห็นหม้อต้ม สภาพเครื่องประมาณนี้ครับผม ก็ราคา 35,000 ก็คิดว่าน่าจะต้องต่อราคากันอีกสักหน่อยนะครับผม คันต่อมานะครับผมB14 อีกแล้วนะครับนิสสันซันนี่แต่ว่าคันนี้ราคาเท่ากับคันเมื่อกี้ คือคันนี้แต่คันนี้คือโฉมเก่ากว่าคันนี้คือไฟท้ายมันติดกันนะครับผม นี่ครับผมเป็นสีเขียวจะสีค่อนข้างเงางามครับเนี่ยสียังเงาอยู่เลยคันนี้ ก็มีขูดทั้งหน้ามาบ้าง นะครับ ไปเปลี่ยนท่อมาใหญ่ๆนะครับผม เบาะนี่เหมือนจีวรพระนะครับผมสี เกียร์ธรรมดาหัวเกียร์ซิ่งนะเนี่ย นั่นจริงครับผมสีเบาะนี่ จีวรพระสงฆ์ครับ เครื่อง 1,600 เอ้ย 1,500 โอ้เครื่อง 1,500 เกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันมากครับผม เป็นรถที่วิ่งดีด้วยคันนี้ คันต่อมาคันสุดท้ายเท่าที่ผมจะหาได้ก็คือ 35,000 เหมือนกันเป็น Toyota Corolla ใหม่กว่า3ห่วงมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนี่ วันนี้แต่งล้อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนท่อนะครับผม เอาไปล้างมาด้วยครับคันนี้ ส่งลูกส่งหลานไปเรียนนะครับ เท่จริงครับ พ่นสีห้องเครื่องซะสีเขียวแล้วคันนี้ แต่สภาพเครื่องเนียนมากต้องยอมรับนะครับผม สภาพเครื่องนี่อย่างเนียนเลยไม่มีเยิ้ม โอ้ภาษีนี่ยาวๆถึงปีหน้าเลยนะครับผม เล่มทะเบียนพร้อมโอนคันนี้ 35,000 เอาเป็นว่าสรุปถ้าเป็นผมมีเงินไม่เกิน 35,000 ผมจะซื้อเนี่ยมี2ตัวเลือก ใครที่ผมไม่รู้ว่าคันนี้เขาติดแก๊สหรือเปล่าน่าจะไม่ติดแต่ขอดูห้องเครื่องอีกรอบหนึ่ง คิดว่าไม่ติดแก๊สใครไม่ชอบรถติดแก๊สแล้วแนะนำคันนี้ครับผม แต่คันนี้เขางดต่อนะครับเขาเขียนอยู่ อ้าว ไอ้คันนี้ติดแก๊สนะผมเดี๋ยวก่อนผมไม่เห็นหม้อต้ม ไม่รู้หม้อต้มเขาพี่แกเอาไปซ่อนไว้ไหนไม่เป็นไรรถใช้แก๊ส คันนี้ก็รถติดแก๊สถ้าเป็นผมผมเลือกคันนี้ก่อนถ้าติดแก๊สเหมือนกันผมชอบคันนี้เพราะ body ดูดี เดิมๆนะครับผม สองตัวเลือกนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เงินไม่ถึง 35,000 นั้นคันนี้อาจจะเพราะที่เลือกคันนี้เพราะว่าอาจจะต่อรองได้อีก เพราะคันนี้เขาบอกว่างดต่อแต่คันนี้เขาบอกว่าต่อรองได้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่างดต่อไง ใครสนใจชอบคันไหนก็เข้ามาเก็บเพจคอมเมนต์คุยกันได้นะครับขอบคุณมากอย่าลืมกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ